สวัสดีครับ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับผมก็เปิดฉีดวัคซีนนะครับสำหรับ ป้องกันโรคโควิด -19 นะครับชนิดไฟเซอร์นะครับสำหรับเด็กอายุตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไปนะครับผมก็คือว่าแต่ไม่เกิน 11 ปีนะครับผมหรือเกิดระหว่างมีนาคม 2553 นะครับถึงเมษายน 2560 นั่นเองนะครับผมแล้วก็ ผู้ที่ยังไม่เคยรับวัคซีนป้องกันโควิด -19 มาก่อนนะครับผมก็คือว่า เคยได้รับ วัคซีนชนิดซีโนฟาร์มนะครับซีโนแวคนะครับเข็มที่ 1 เข็มที่2นะครับภายในเดือน มีนาคม 2565 นะครับผมตรงนี้ก็สามารถฉีดได้อยู่ในเงื่อนไขนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับผม ก็คือว่า เปิดลงทะเบียนนะครับก็คือวันศุกร์นะครับผมวันที่ 22 เมษายนนะครับเวลาบ่ายโมงนะครับผมแล้วก็จะปิดรับลงทะเบียนเมื่อมีผู้เข้าจองสิทธิ์ครบตามจำนวนนะครับผมวัคซีนที่ได้รับแล้วก็ที่จัดสรรมานะครับแล้วก็เงื่อนไขก็คือว่า สแกน QR Code นะครับเพื่อลงทะเบียนนะครับเลือกวันเวลาและก็สถานที่ในการเข้ารับ บริการฉีดวัคซีนนะครับผมตรงนี้ก็จะตามวันเวลาที่ได้ลงทะเบียนไว้เท่านั้นนะครับก็คือว่าจะงดให้บริการสำหรับผู้ที่ walk in เข้าไปนะครับผมแล้วก็สามารถเลือกวันลงทะเบียนนะครับแล้วก็รับวัคซีนนะครับเงื่อนไขก็จะมีอ่านได้ที่ตัวสแกน QR Code นะครับหรือว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับแต่ส่วนนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเป็นเว็บไซต์ของทางจุฬาแล้วก็เข้าไปลงทะเบียนได้นะครับโดยก็คือว่าโดยจะปิดรับลงทะเบียนเมื่อมีผู้จองสิทธิ์ครบเต็มตามจำนวนที่จัดสรรมานะครับผมแล้วก็ส่วนสถานที่ฉีดนะครับก็ ฉีดที่คลินิกบริการวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 นะครับชั้น 13 นั่นเองครับผมของอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์นะครับในระหว่างวันที่ 25 นะครับถึง 29 เมษายนนี้นะครับผมก็คือ วันจันทร์นั่นเองครับผมตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง บ่าย 2 ครับ 14.30 น.นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ข่าวสารของการฉีดวัคซีนเด็กสำหรับเด็กนะครับ 5-11 ปีครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเป็น วัคซีนไฟเซอร์นะครับผมก็ใกล้จะเปิดเรียนกันแล้วนะครับผมยังไงก็ ดูแลบุตรหลานของท่านด้วยนะครับผมแล้วก็นำไปพาไปฉีดกันนะครับผมก็คลิปนี้ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผม ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ